แน่นอน นี่คือเนื้อหาทั้งหมดของรีวิว Suzuki Mehran ปี สองพันยี่สิบห้า ตามสไตล์ของข้าวาวที่คุณต้องการ โดยอยู่ในรูปแบบภาษาไทยลื่นไหลไม่แบ่งหัวข้อ หรือลำดับเลขเป็นเหมือนการเล่าเรื่องรีวิวรถแบบเต็มๆพร้อมใส่อารมณ์ขันแบบเรียวๆ แต่ไม่พูดถึงผู้รีวิว โดยตรงอุตสาหกรรมยานยนต์ในปัจจุบันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วรถไฟฟ้า เทคโนโลยีอัจฉริยะ ระบบช่วยขับขี่แทบจะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของรถยุคนี้ แต่ท่ามกลางกระแสแห่งอนาคตนั้นมีรถอยู่คันหนึ่งที่เหมือนหลุดออกมาจากอดีต และยังคงยืนหยัดอย่างดื้อรั้นเหมือนไม่แคร์อะไรทั้งนั้นใช่ครับ นี่คือ Suzuki Mehran ปี สองพันยี่สิบห้า รถที่ไม่ตามกระแสใครเลยสักนิดไม่ใช่เพราะขาดความสามารถ แต่มันไม่อยากจะเปลี่ยนอะไรทั้งนั้นภายนอกของ Mehran ปี สองพันยี่สิบห้า นั้นแทบไม่มีอะไรใหม่ให้ตื่นเต้นเลยหน้าตายังคงเหมือนรถเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนอยู่ดีรูปทรงเป็นกล่องสี่เหลี่ยมไม่มีเส้นสาย หรือความโค้งมนให้สะดุดตาด้านหน้าติดไฟหน้าทรงเหลี่ยมธรรมดาธรรมดากัดกระจังหน้าที่เรียบจนดูเหมือนไม่เสร็จไม่มีไฟเลดไม่มีไฟ daylight ไม่มีแม้แต่ล้ออัลลอย แค่ฝาครอบล้อพลาสติกสีเทาและกันชนสีดำไม่มีความพยายามจะดูสปอร์ตหรือหรูหรา มันไม่สนใจเลยด้วยซ้ำว่าคนจะมองว่าสวยหรือไม่รถคันนี้เหมือนวาดขึ้นด้วยดินสอ สอง บี โดยเด็กป สี่ ที่เพิ่งเรียนเรื่องรูปทรงเรขานิต แต่แปลกตรงที่ความเรียบง่ายแบบนี้กลับเป็นเสน่ห์ที่หลายคนชอ บอมันตรงไปตรงมาซื่อสัตย์ และไม่พยายามจะเป็นอะไรที่มันไม่ใช่เมื่อเปิดประตูเข้าไปในห้องโดยสารคุณจะรู้สึกเหมือนย้อนเวลากลับไปในยุคที่เครื่องเล่นเทปอย่างฮิตอยู่คอนโซลทำจากพลาสติกแข็งที่ไม่มีแม้แต่ความพยายามจะดูดีแผงหน้าปัดบอกข้อมูลเท่าที่จำเป็นแบบแปะๆไม่มีหน้าจอดิจิทัลไม่มีจอสัมผัสไม่มีไฟตกแต่งรอบคันไม่มีแอร์อัตโนมัติถ้ารุ่นไหนมีแอร์ก็ต้องหมุนปรับเองส่วนกระจกหน้าต่าง หมุนมือครับเว้นแต่คุณจะเลือกตัวท็อปซึ่งอาจจะมีแบบไฟฟ้าให้แค่สองบานเบาะนั่งก็ไม่มีอะไรน่าจดจำไม่มีพนักพิงรองหลังแบบปรับได้ไม่มีวัสดุซับแรงกระแทกมีไว้ให้นั่งเฉยๆเท่านั้นแต่ข้อดีคือทุกอย่างซ่อมง่ายมากไม่มีอะไรซับซ้อนไม่มีปุ่มเยอะๆให้กดผิดหรือระบบไฟฟ้าที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ทุกอย่างเป็นกลไกล้วนๆถึงจะไม่สะดวกสบายแต่ก็เชื่อถือได้เหมาะกับคนที่ต้องการรถที่แค่ขับได้โดยไม่ต้องการอะไรเพิ่มเติมเครื่องยนต์ของ Mehran ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นเครื่องสามสูบ เจ็ดร้อยเก้าสิบหก ซีซี แบบเดิมแป๊ะไม่มีเทอร์โบไม่มีระบบไฮบริดไม่มีการปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมกำลังแค่ประมาณ สามสิบเก้า แรงม้าแรงบิดก็แค่พอให้รถเคลื่อนตัวจากไฟแดงได้แบบไม่อายมากนักเกียร์ธรรมดา สี่ สปีดที่เข้าเกียร์แบบต้องใช้ความเข้าใจเครื่องยนต์ไม่ได้ตอบสนองเร็วไม่ได้มีเสียงคำรามอะไรทั้งนั้นถ้าคุณหวังจะเร่งแซงบนทางด่วนคิดใหม่ได้เลยเพราะต้องวางแผนล่วงหน้าเป็นนาทีใช้ความกล้าระดับเดียวกับกระโดดร่มแต่ในความอืดนี้กลับแฝงด้วยความทนทานเครื่องยนต์นี้ไม่มีอะไรจะพังได้ง่ายๆใช้น้ำมันธรรมดาวิ่งได้ทุกวันโดยไม่บ่นไม่ต้องห่วงว่าจะมีไฟเตือนโชว์พรึบในหน้าปัดมันเหมือนจักรยานยนต์แบบสี่ล้อที่เน้นความง่าย และไม่จุกจิกจุดที่ Mehran ยังชนะใจคนจำนวนมากคือเรื่องความประหยัดน้ำมันค่าใช้จ่ายในการใช้งานต่ำมากเติมน้ำมันทีหนึ่งวิ่งได้เป็นร้อยกิโลการซ่อมบำรุงถูกเหลือเชื่อเปลี่ยนน้ำมันเครื่องผ้าเบรกหรือแม้แต่เปลี่ยนหม้อน้ำยังถูกกว่าค่าอาหารในห้าง spare part มีขายทั่วไปแทบทุกตลาดนัดซ่อมง่ายช่างท้องถิ่นรู้จักหมดใครๆก็ซ่อมได้ประกันรถถูกภาษีก็แทบไม่มีและราคาขายต่อนั้นยังคงได้ราคาดีอยู่เสมอ เพราะมันไม่มีอะไรจะเสียมันไม่ลดค่าลง เพราะของในตัวมันก็มีไม่เยอะไม่มีเทคโนโลยีให้เสื่อมมีแต่เหล็กกับเครื่องยนต์ที่วิ่งไปเรื่อยๆจนล้อหลุดเหมาะกับนักศึกษาคนเริ่มทำงาน หรือใครก็ตามที่อยากมีรถยนต์เป็นของตัวเองในราคาที่เข้าถึงได้จริงประสบการณ์การขับขี่นั้น พูดกันตามตรงก็ไม่ได้ดีนักแฟโรเอร์แบบโบราณช่วงล่างแข็งขับบนถนนเรียบก็ยังพอได้อยู่แต่ถ้าถนนเป็นหลุมอเป็นบ่อเตรียมเจ็บหลังได้เลยมันเด้งมันดังมันโคลงเหมือนขี่เกวียนติดเครื่องยนต์พวงมาลัยรุ่นล่างไม่มี power เวลาเลี้ยวต้องออกแรงเหมือนออกกำลังกายไม่มีความรู้สึกไม่มีน้ำหนักกลายเป็นว่าการขับรถกลายเป็นงานที่ต้องใช้กำลังจริงๆเสียงลม และเสียงถนนจะดังตั้งแต่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขึ้นไปพอถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เหมือนนั่งอยู่ในห้องซ้อมดนตรี แต่ข้อดีคือตัวรถเล็กขับในเมืองคล่องจอดง่ายมองเห็นรอบคันดีสะดวกเวลาเบียดซอกซอย หรือจอดริมถนนเล็กๆเหมาะมากกับคนที่ใช้รถในเมืองเป็นหลัก แต่อย่าแม้ แต่จะคิดเอาไปวิ่งไกลบ่อยๆ เพราะมันจะทำให้คุณเหนื่อยกว่าที่ควรจะเป็นสุดท้ายแล้ว เราต้องถามตัวเองว่า Mehran ยังมีที่ยืนในโลกปี สองพันยี่สิบห้า หรือไม่ คำตอบคือยังมีถึงจะไม่ใช่รถที่มีเทคโนโลยีล้ำหน้าไม่มีระบบช่วยเหลือด้านความปลอดภัย ไม่มีอะไรหรูหรา แต่มันตอบโจทย์กลุ่มคนที่ต้องการแค่รถ แบบดิบๆจริงๆ คนที่ไม่อยากยุ่งยากไม่อยากจ่ายแพงไม่อยากซ่อมบ่อยไม่อยากเรียนรู้ระบบใหม่ๆ และแค่ต้องการเครื่องมือพาเขาจากบ้านไปทำงานกลับบ้านทุกวันรถคันนี้ ยังให้สิ่งนั้นได้ในตลาดที่รถราคาหลักล้านขึ้นแทบอทุกคัน Mehran กลับเป็นเหมือนทางเลือกสุดท้ายของความเรียบง่าย แบบไม่ประดิษฐ์เป็นรถที่ไม่มีอะไรเลย และนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้มันยังอยู่ตรงนี้